วันนี้เหมาะกับการคิดอะไรใหม่ๆ ที่ละเอียดและเป็นตัวของตัวเองค่ะ ใช้เวลาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ และดูแลตัวเองไปพร้อมๆกัน ควรใช้พลังที่มีกับสิ่งที่ใช่ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ดีๆกลับมาแน่นอนค่ะ ทริคที่สายช้อปต้องรู้ วันนี้เหมาะกับการซื้อของที่ต้องคิดนานและวางแผนค่ะ เช่นของตกแต่งบ้าน ต้นไม้ หรืออะไรที่ช่วยเสริมสุขภาพค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการซื้อของตามอารมณ์นะคะ อะไรไม่ได้อยู่ใน ช้อปปิ้งลิสต์ ห้ามเลยนะคะ ส่วนความรัก คนที่มีคู่แล้ว วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการพูดคุยแบบจริงจังค่ะ หรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบชิลๆในบรรยากาศที่ relax นะคะ ถ้ายังโสด ออกไปทำกิจกรรมกับธรรมชาติเลยค่ะ คุณอาจจะได้เจอคนที่น่าสนใจระหว่างทำเวิร์กช็อปหรือ activity อยู่นะคะ แนะนำให้ลองเปิดใจค่ะ เคล็ดลับนะคะ ใช้คำพูดที่นุ่มนวลและแสดงความใส่ใจให้คนที่คุณคุยด้วยรับรู้ จะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ อะอะ แต่ก่อนออกไปเสริมดวงด้วยลุคเก๋ๆก่อนค่ะ วันนี้แนะนำลุคเรียบง่ายแต่มีสไตล์นะคะ ใส่ความเป็นตัวคุณและ finish look ด้วยจิวเวลรี่คริสตัลนะคะ หินธรรมชาติเพื่อดึงดูดพลังดีๆค่ะ สีที่แนะนำจะเป็นสีเขียวอ่อนที่ช่วยเสริมพลังการเริ่มต้น หรือจะเติมความอบอุ่นและมั่นใจด้วยสีชมพูกับส้มอ่อนค่ะ หวังว่าวันนี้คุณจะ shining ในแบบของคุณกันนะคะ